สวัสดีครับนาบุญ
ฟาร์มเมอริต เขาหันหน้ามาเลยฟาร์มเมอริต
คืออะไร
นาบุญนะ
อ๋อ
ฟาร์มเมื่อนาเมอริตก็คือทำบุญ
โอ้บรรยากาศ กินเนื้อย่าง
คุณสลูเลย
เนื้อย่างเกาหลีที่
พอกพอกแทน
ภูเรือ คร
เหัลือเยอะมากเลยจะเอาไปยังไงพวกนี้ไม่ไม่ได้
บ ครับผม ดูบรรยากาศเห็นไหมนั่น
กินเรื่อยๆจนหมดใช่ไหม
โอ
ก็ฟีดฟีด้แข็งให้แข็งแล้วพรุ่งนี้ก็มากินเป็นอาหารเช้า อันนี้รวมอาหารเช้าไหมเนี่ยเจ็ดร้อย ไม่มีไม่มี มากินเป็นอาหารเช้าเลย ทำเบคอนใช่ไหม
มื้อก็ตื่นแต่เช้าเลยมาตั้งโต๊ะ
ทำต้มทำ ทำซุกี้เลยถ้วยใครถ้วยมัน
มื้อเช้าตั้งเตาอีก
นาบุญ
ใหญ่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 
เฮ้ <laughs>
นี่ไงลูกน้องมาแล้ว
บ้านพักสองหลัง
ไม่เอานะลูกไม่เอานะ เรียกมัน มันจะมาเอง ดูว่ามันแห้งป่ะ กินไปเที่ยวกัน แห้งห่อนหอดคอเลย
กินนะ อุ๊ย อย่าล้วงปาก
คุณตุ๊ด
บ๊ายบาย
คุณตุ๊ดกินไม่ได้ เป็นสี่โอเค
บ๊ายบายครับผม
ผมก็เมาเหมือนเดิมแต่มัน
เฮ้ย
ก็กินเพียวไม่ชอบ